สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผมในช่วงปีใหม่ สองห้าหกห้า นะครับผม วันนี้ก็มากันทั้งครอบครัวนะครับผมก็มีพ่อแม่ลูกนะครับผม เพื่อให้พาลูกมาเปิดหูเปิดตากันบ้างนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม ขอบอกว่าคนค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับผม เพราะว่าเป็นช่วงหยุดยาวช่วงปีใหม่นะครับผม ก็จะมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามนะครับผมในวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม และอย่างมาในช่วงเทศกาลรถก็จะเยอะมาก หาที่จอดยากนิดนึงนะครับผม แต่ก็พอได้มาเที่ยวแล้วจะมีความรู้สึกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะครับผม เพราะว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนั้นเป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ก็ให้มาดูรอบๆบริเวณวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม ก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าทางเข้าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม พอดีผมจอดรถ
นี้เรามาวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับผม
ไว้ด้านหลังนะครับผมเพราะว่าด้านหน้าไม่มีที่จอดรถนะครับผม
ที่อยุธยา
นี่ก็มาเที่ยวกับครอบครัวของผมนะครับผม ลูกของผมชื่อเด็กชายข้าวปั้นนะครับผม
มากับเด็กชายข้าวปั้นนะครับผม
ก็ให้มาทำบุญ
คนอย่างเยอะเลย
บ้างนะฮะ หลังจากที่ติดอยู่กับเกม iPad นะครับผม
นี่ครับผมวัดใหญ่ชัยมงคล
นี่เป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะฮะ ใหญ่มาก และเป็นสถาปนิกสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ก็เดินชมดูรอบๆบริเวณวัดนะครับผม ถ่ายรูปไปด้วย
อืม
แล้วก็เดินชม
ข้าวปั้นยังไม่เคยขึ้นหรอกตอนนั้นข้าวปั้นยังเด็ก
ความสวยความงามไปด้วยนะครับผม
ใช่
นี่ก็เดินไปเรื่อยๆนะครับผม ก็กำลังจะไปที่ที่แห่งหนึ่งนะฮะ
นี่นะครับผมเราจะมาถวายสังฆทานกันนะครับ
ตอนนี้ก็กำลังจะไปทำสังฆทานนะครับผม ก
น็
ทำตี้รงอีก
วันครอบครัวนะครับผมปีใหม่
อีกโซนหนึ่งของวัดนะฮะ ตรงนี้คนจะไม่ค่อยเยอะนะฮะ อันนี้ก็ทำบุญกันใส่กัน
ตังก่อนใส่ตังก่อนโอเค
สองสามร้อยนะครับผม อันนี้ก็เป็นประติมากรรมปูนปั้นพุทธนะครับผม
นี่ครับผมมาแล้วนะครับผม
ก็ เป็นอะไรที่แบบสวยงามมากเลยนะฮะ
เข้าวัดแล้ว
คนก็ค่อนข้างเยอะ แต่ก็ใส่แมสกันหมดทุกคน นะครับผม ก็เดินไปรอบๆวัดนะฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นดีนะครับผม นี่ก็ต้นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ แต่เห็นสวยดีก็เลยถ่ายวิดีโอมานะฮะผม นี่ก็ถ่ายบริเวณรอบๆวัดนะฮะ โบสถ์ก็มีช่างภาพมาถ่ายรูปกันอย่างเยอะเลยนะฮะ นี่ ถือว่าวัดนี้ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆเลยนะ นี่ทางขึ้นขึ้นไปบนเจดีย์นะครับผม แต่พอดีผมไม่กล้าขึ้นนะ เพราะคนมันเยอะมากๆเลยฮะ เพราะสถานที่ข้างในก็แคบ แถมมีห้องน้ำด้วยนะครับผม ห้องน้ำก็สะอาดใช้ได้เลยฮะ ในนี่คือเป็นที่ซื้อสังฆทานนะครับผม เพื่อเอาไปทำบุญนะฮะ ไปไหว้พระ พระใหญ่ชัยมงคลนะครับผม อันนี้คือกำลังถวายสังฆทานกันนะครับผม นี่จะถ่ายรูปครับผม กำลังนั่งรอถวายสังฆทานนะครับ ก็ถือว่าเป็นวัดที่เข้าไปแล้วแบบมีความร่มรื่นเย็นมากเลยนะฮะ แถมวัดใหญ่ชัยมงคลขอบอกว่ามีเขาเลี้ยงเต่าด้วยนะครับผม นี่นี่ฮะ คนขึ้นอย่างเยอะเลยนะครับผม แบบเบียดกันสุดๆเลยฮะ เราไม่กล้าขึ้นครับผม เพราะว่าคนเยอะมาก เดี๋ยวรอบหลังเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับผมว่าในเจดีย์นี้มีอะไรนะ นี่นะครับ เขาก็มาไหว้พระใหญ่ชัยมงคลกันนะครับผม ก็ทำบุญสิบบาท ยี่สิบบาท สามสิบบาท แล้วแต่กำลังศรัทธานะครับผม นี่ฮะ ปูนปั้นสวยงามมากๆ นี่โหแบบถ่ายมันพระจันทร์ทรงกลดเลยนะ แบบสวยงามมากๆเลยนะครับผม นี่ก็เขาก็กำลังทำบุญกันนะฮะ ไหว้พระกัน นี่ก็
วันนี้ต้องเที่ยวไปไหนลูก
ถ่ายรูปว่าอ่า เป็นไงบ้างตรงนี้
เหรอแล้ววันนี้ได้กินข้าวอะไรเนี่ยเหรอแต่อร่อยใช่ไหม
นี่ครับผมทางเข้าวัดทางด้านหลังนะฮะ ก็จะมีสะพานข้าม มีเต่าด้วยครับผมทางด้านซ้ายมือครับผม ด้านล่างลงไปหน่อยหนึ่ง ก็มีเต่ามีอะไรให้เลี้ยงด้วยนะฮะ ถือว่า วัดที่แบบร่มรื่นมากๆ เข้าไปแล้วแบบมีความสุข ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ